สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปบุกโรงเรียนร้างที่มีตำนานครูผีสุดเฮี้ยน ที่นี่เคยเป็นโรงเรียนเก่าแก่ แต่ต้องปิดตัวลงเพราะเหตุการณ์ประหลาดมากมาย ผมได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่า กลางดึกจะได้ยินเสียงครูสอนหนังสือ เสียงเด็กร้องไห้ และเสียงเปียโนดังมาจากในโรงเรียน เมื่อเข้าไปข้างใน บรรยากาศวังเวงมากครับ ทุกอย่างถูกทิ้งร้าง ฝุ่นจับหนา มองไปทางไหนก็เจอแต่ความมืด ผมเดินเข้าไปในห้องเรียนห้องหนึ่ง จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆข้างหู ใคร มา ขนลุกซู่เลยครับ ระหว่างที่กำลังสำรวจ ผมเจอสมุดนักเรียนเก่าๆเล่มหนึ่ง เปิดไปเจอหน้าที่มีรอยเขียนด้วยเลือด เป็นชื่อครูคนหนึ่ง ครูเพนสรี แล้วก็มีเสียงดังโครม เหมือนมีอะไรหล่นจากบนหลังคา เฮ้ย ใครวะ ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบที่น่าขนลุก ผมตัดสินใจว่าคงต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว สุดท้าย ผมว่าเรื่องเล่าที่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าละล่ะครับ ใครอยากลองมาท้าพิสูจน์ก็ตามมาได้ แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอาจจะเจอดี โรงเรียนร้าง ครูผีแห่งนี้ รอต้อนรับทุกคนอยู่ครับ